ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา สำนักงานกศน.กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์
มาพูดภาษาอังกฤษกันเถอะ
Come on, let's speak English. สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน รายการ Come on, let's speak English มาอีกแล้วนะคะ คราวนี้เป็นเรื่อง Caree Hunting Caree Hunting Career คืองานนะคะ C A R E E R นะคะ อย่างที่เคยพูดไปแล้ว ตอนที่พูดเรื่อง job profession occupation คือมันแปลเหมือนกันหมด แต่ว่าพอตั้งชื่อ Caree Hunting ฟังดูน่ากลัวนะคะ หมายความว่าล่าหางานอะไรเงี้ย บ้านเรามันมีอาชีพพื้นๆประกอบกันไม่เหมือนกับต่างประเทศ ที่เขามีอาชีพแปลกๆให้ผู้คนมีงานทำได้นะคะ เช่นเป็น dog walker dog walker นะคะ คือรับจ้างพาสุนัขชาวบ้านไปเดินเล่นก็มี แต่บ้านเรานี่ไม่นะคะ เราพาไปเอง หรือไม่งั้นก็เป็น personal shopper personal shopper นะคะ shopper ที่หมายความว่าเป็นคนที่ชอบไปซื้อของอะไรพวกนี้ คือช่วยไปซื้อของแทนผู้ที่ไม่ว่าง บางทีมันก็มีนะคะสำหรับบางท่านที่ทำงานมากเหลือเกินจนไม่มีเวลาที่จะไปช็อป ก็เลยต้องจ้างผู้คนให้ไปช่วยซื้อของแทนให้หน่อยโดยที่บอกรายการของที่จะซื้อไปนะคะ เพราะว่าเวลาไปช็อปที่ต่างประเทศนั้นก็คือราคามันตายตัวใช่ไหมคะ ไม่ต้องเสียเวลาไปต่อรองราคาอย่างบ้านเราเนี่ย แต่ที่จริงต่อรองได้เนี่ยมันสนุกกว่านะคะเผอิญที่โน่นเขาซื้อของเนี่ยส่วนใหญ่ ถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็คือจะไปซื้อของตามห้าง ซึ่งไงก็ต่อไม่ได้อยู่แล้วนะคะ หรือไม่งั้นก็มีอาชีพอื่นอีกเช่น chocolate taster chocolate taster ทำหน้าที่ชิมลูกกวาดลูกอมขนมที่ทำด้วยช็อกโกแลต แล้วก็ให้ความคิดเห็นกับผู้ผลิตนะคะว่าเป็นอย่างไร รสชาติดีหรือยัง ขมไปไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้มีการปรับปรุงกัน ทีนี้บ้านเราอาจจะมีบ้างเหมือนกัน แต่ว่าไม่มากอย่างที่โน่นเขานะคะ หรือไม่งั้นเราก็จ้างผู้ชำนาญการพิเศษผู้เชี่ยวชาญพิเศษเป็นงั้นไป แต่ของเขาคือเขาให้ผู้คนเข้ามาหลายระดับหลายรูปแบบนะคะ คืออาจจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ใครก็ได้นะคะ คือลงมามันเพราะว่าช็อกโกแลตนี่ผู้คนรับประทานไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ ก็ต้องเอาโดยรวมว่ารสชาติอย่างไรถึงจะพอใจนั่นแหละ ก็เลยทำให้คนบ้านอื่นเขามีงานทำฟังบทสนทนาก่อนดีกว่าเรื่อง Caree Hunting นี่ว่าเป็นอย่างไร
Wow, there are so many jobs to choose from. What do you think?
Working in the media could be fun. There's TV, newspapers, the internet.
Well, let's look. How about this? You could be a TV news director.
Are you kidding? Directing the news would be nerve-wracking.
Well, writing for a magazine must be exciting. How about that?
No, I'm really more interested in working with computers. Hey, look! Designing interactive media. I like that.
Designing interactive media. It sounds interesting, but.
เฟรดบอกว่า There are so many jobs to choose from. There are so many jobs to choose from. คือมีงานเยอะแยะให้เลือก พอเฟรดบอกว่า there are so many jobs to choose from แล้ว ก็ถามจูดี้นะคะ ถามเพื่อนว่า What do you think? What do you think? เธอคิดไงมั่งเนี่ยมีงานให้เลือกเยอะเลยทำไงดีนะคะ จูดี้ก็บอกว่า working in the media could be fun. Working in the media could be fun. คือทำงานด้านการสื่อสารนี่น่าจะสนุกนะ media นะคะ media media มีทั้งงานโทรทัศน์งานหนังสือพิมพ์งานอินเทอร์เน็ตที่เธอบอกว่า there's TV, newspapers, the internet. There's TV, newspapers, the internet. อันนี้ถือเป็น media คือเกี่ยวกับการสื่อสารทั้งนั้นนะคะ แต่เฟรดก็ขัดจังหวะว่า let's look.
ที่ นี่
Well, let's look.
สถานีวิทยุศึกษา
ดูนี่ดิ
สำนักงานก ศน.
How about this? You could be a TV news director.
กระทรวงศึกษาธิการ
How about this? You could be a TV news director. คือเฮ้ย เธอเป็นผู้อำนวยการฝ่ายข่าวโทรทัศน์ได้นี่นะ ซึ่งจูดี้ก็บอก Are you kidding? Are you kidding? บ้าล้อเล่นเหรอ นะคะ เพราะว่าเธอเห็นว่า directing the news would be nerve-wracking. Directing the news would be nerve-wracking. Nerve-wracking นะคะ nerve แล้วก็ใช้ hyphen แล้วก็ racking racking อีกทีหนึ่งนะคะ nerve nerve แล้วก็ hyphen คือขีดนะคะ คั่นระหว่างสองคำนี้ racking racking.
คือ directing the news ก็คือดูแลเรื่องข่าวเนี่ยที่จะให้มันออกมาอย่างนี้ๆเนี่ยนะคะทำให้ประสาทรับประทานได้โดยง่ายนะ นั่นคือ nerve wracking นะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเครียดนะคะ ถ้าจะทำข่าวแล้วก็ให้ผู้คนสนใจข่าว แล้วก็ต้องหาคนอ่านข่าวที่มีความรู้เรื่องนั้น รวมทั้งซุ้มเสียงน่าฟังนะคะ แล้วก็ไม่อ่านผิดบ่อยๆ ด้วยเนี่ยไม่ใช่เรื่องสนุกนักหรอกนะคะ บางทีก็อาจจะโดนฟ้องร้องได้ ถ้าหากว่าเสนอข่าวที่ไม่ใช่เรื่องจริง หรือว่าไปบิดผันอะไรเขาเรื่องของเขาเงี้ยนะคะอ่ะทีนี้เรามาเรื่องเราดีกว่าเนาะเฟร็ดก็เลยเปลี่ยนเรื่องนะคะ เป็น Well, writing for a magazine must be exciting. How about that? Well, writing for a magazine must be exciting. How about that? ค่ะคือ เขียนเรื่องลงวารสารดีไหมดีไหมดีไหมจูดี้ก็บอกว่า I'm really more interested in working with computers. I'm really more interested in working with computers คือจริง ๆ แล้วฉันสนใจงานคอมพิวเตอร์มากกว่านะ อย่ามาพูดเรื่องอะไรเขียนเขินเลยเรื่องลงวารสารเลยนะคะ แล้วเธอก็บอกว่า Hey, look, designing interactive media. Hey, look, designing interactive media. ดูนี่ดิ มี designing interactive media ด้วยนะคะ I like that. ฉันว่าฉันชอบอันนี้แหละ เฟรดก็ทวนคำนะคะว่า designing interactive media, it sounds interesting. Designing interactive media, it sounds interesting. ฟังดูดีนะ น่าสนใจแต่ว่า what is it? คืออะไรอ่ะ ไม่ทราบคือ แปลว่าเฟรดไม่ได้สนใจเรื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ก็เลยต้องมาฟังบทสนทนาของเฟรดกับจูดี้ต่อไปเพื่อที่จะได้ทราบว่า ไอ้เจ้า Interactive Media Designer เนี่ยทำอะไรบ้างค่ะ Well, my cousin designs interactive media, and she tells me it sounds kind of interesting. She involves with designing all the different media that go into the interact with CD-ROM, sound, video, and graphic.
Mm-hmm.
There are actually a lot of activities you will think. She works with computer graphic and special effects and also the film video materials, including CD-ROM. And then she has to develop what they call the user and interface navigation system.
User Interface Navigation System. What is that?
Well, that's to let the user interact with all the different elements of the program. That's really the key to affect the CD-ROM.
If you say so, it sounds complicated to me, but you've already known all about it. Maybe you should be the interactive media designer.
Maybe.
ยากหน่อยนึงนะคะสำหรับคนที่ไม่ค่อยใส่ใจเรื่องพวกนี้นะแต่ว่าพอทราบได้แล้วนะคะว่า Interactive Media Designer ก็คือผู้ที่คอยออกแบบเครื่องมือสื่อสารด้วยการใช้คอมพิวเตอร์สร้างรูปประเภทกราฟิก แล้วก็มี Special Effects ทั้งหลาย รวมไปถึงการทำวัสดุอุปกรณ์เพื่อทำภาพยนตร์ประเภทวิดีโอและ CD-ROM นะคะ อย่างที่จูดี้อธิบายนะคะว่า Well, my cousin designs interactive media. Well, my cousin designs interactive media คือญาติญาติกันเนี่ยคือลูกพี่ลูกน้องเนี่ยนะคะ ก็ทำงานเช่นนี้เหมือนกัน คือออกแบบ เพราะนั้นก็ถือว่าเขาเป็น interactive media designer นะคะ And she tells me it sounds kind of interesting. And she tells me it sounds kind of interesting. แล้วเธอก็บอกฉันว่ามันเป็นงานที่น่าสนใจนะ She involves with designing all the different media.
ที่นี่
She involves with designing all the different media.
สถานีวิทยุศึกษา สำนักงานกศน.
Involves คือเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
กระทรวงศึกษาธิการ
คือทำงานเกี่ยวกับเนี่ยนะคะ She involves I N V O L V E S I N V O L V E S. She involves with designing all the different media. She involves with designing all the different media คือเข้าไปออกแบบพวกเครื่องมือสื่อสาร that go into the interact with CD-ROM that go into the interact with CD-ROM ซึ่งจะต้องเข้าไปใช้กับ CD-ROM CD-ROM นี่หมายถึงว่ารวมหมดนะคะทั้ง sound audio and graphic คือทำรูปออกมาให้เป็นใช้วิธีการกราฟิกทำเนี่ยนะคะ แล้วก็ใส่เสียงเข้าไปทำวิดีโอด้วยเฟร็ดก็พอเข้าใจก็บอกอือฮะ There are actually a lot of activities you will think. There are actually a lot of activities you will think. คือจริงๆแล้วมันมีกิจกรรมเยอะแยะนะคะที่คุณจะคิดได้ที่เธอจะคิดได้ She works with computer graphic and special effects. She works with computer graphic and special effects คือทำกราฟิกด้วยแล้วก็ special effects หมายความว่าสิ่งที่มาช่วยเป็นช่วยประกอบทำเสียงประกอบหรือว่าสร้างภาพประกอบพวกนี้นะคะ And also the film video materials. And also the film video materials แล้วก็หาวัสดุคือคิดวัสดุที่จะทำวิดีโอทำภาพยนตร์ที่ฉายออกมาทางวิดีโอนี้ด้วยนะคะ including CD-ROM แล้วก็ทำออกมาในรูปของ CD-ROM ด้วย And then she has to develop what they call the user and interface navigation system อีกทีหนึ่งนะคะ And then she has to develop what they call the user and interface navigation system. แล้วเธอก็ต้องพัฒนาสิ่งซึ่งเรียกว่า user กับ interface navigation system ระบบ interface navigation system ด้วย ตอนนี้เฟร็ดเลยยิ่งยุ่งเข้าไปใหญ่เลยนะคะว่า user interface navigation system user interface navigation system คำพวกนี้นี่อะไรกันนะคะ อะไรกัน เพราะนั้นก็ถามว่า what is that มันคืออะไรอะนะคะจูดี้ก็บอก Well, that's to let the user interact with all the different elements of the program. Well, that's to let the user interact with all the different elements of the program. คือให้ผู้ใช้คอมพิวเตอร์อะไรเนี่ยนะคะ รู้จักใช้โปรแกรมต่างๆ ได้ That's really the key to affect the CD-ROM. That's really the key to affect the CD-ROM. ซึ่งมันมีผลไปถึงการทำ CD-ROM ด้วยนะคะทีนี้พอจูดี้อธิบายแล้วอย่างนี้นะคะเฟร็ดก็บอกว่า oh, if you say so ถ้าเธอพูดแบบนี้นะ it sounds complicated to me. It sounds complicated to me. ฟังดูแล้วมันซับซ้อนไปสำหรับฉันนะ But you've already known all about it. But you've already known all about it. นะคะคือ แต่ว่าเธอรู้เรื่องพวกนี้ดีหมดแล้วนี่ Maybe you should be the interactive media designer. Maybe you should be the interactive media designer. คือถ้างั้นเธอก็ไปทำงานเป็น interactive media designer ได้อันนี้ไม่แปลมาเป็นภาษาไทยนะคะ เลขทับศัพท์อย่างนี้เลยว่า interactive media designer ผู้ออกแบบเกี่ยวกับเรื่องเครื่องมือสื่อสารที่ใช้ร่วมกันระหว่างผู้ใช้กับเครื่องมือนี้นะคะ ซึ่งจูดี้บอกว่า maybe คือก็ได้อาจจะเป็นก็ได้ไม่แน่ คือยังไม่ได้ตกลงใจสรุปว่าสองคนนี้คงเป็นนักศึกษาชั้นปีที่4เนี่ยนะคะแล้วก็กำลังหางานอยู่ เพราะฉะนั้นก็ดูงานในหนังสือพิมพ์กัน แล้วก็มาดูซิว่าทำอะไรกันได้บ้าง ก็ดูชนิดที่ว่าตัวเองมีความรู้ หรือว่ามีประสบการณ์ทางด้านไหน ก็หางานทางด้านนั้นทำนะคะ แต่นี้ตรงนี้จะอยากให้ท่านผู้ฟังได้ทราบถึงการใช้ gerund phrase gerund phrase นะคะ คือวลีที่เป็น gerund ปกติ gerund ก็คือคำกริยาที่เติม ing นะคะ เช่น sleep พอเติม ing ไปก็เป็น sleeping study เติม ing เป็น studying
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
ทำให้คำพวกนี้กลายเป็นคำนาม
สำนักงานกศน.
อย่าสับสนนะคะ
กระทรวงศึกษาธิการ
คือ คำกริยาเนี่ยนะคะ แล้วเติม ing เนี่ย มันเป็นได้ทั้ง gerund แล้วก็เป็นได้ทั้ง present participle ที่เคยฟังไปแล้ว ทีนี้ถ้าเป็น present participle นั้น ถ้าเป็น present participle แบบว่ามันทำหน้าที่เป็น adjective คือเป็นคำคุณศัพท์นะคะ แต่ถ้าสมมุติเป็น gerund นี่หมายความว่ามันทำหน้าที่เป็นคำนาม ดังนั้นก็จะใช้มันเป็นประธานของประโยคก็ได้ เป็นกรรมของประโยคก็ได้นะคะ หรือจะเป็นส่วนขยายของประโยคนะคะ เป็นนามซ้อนเป็นกรรมของบุพบทอย่างเงี้ยเช่น Sleeping is the best rest. Sleeping is the best rest. การนอนเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุด อันนี้ทุกคนคงเห็นด้วยนะคะ หรือ Nowadays Thai people like jogging. Nowadays Thai people like jogging. ปัจจุบันนี้คนไทยชอบไปวิ่งเหยาะๆนะคะ jogging นะคะให้วิ่งเหยาะๆนะคะ เพราะนั้นอย่าวิ่งเร็ว He accused that woman of killing his wife. He accused that woman of killing his wife. Accused A C C U S E ตรงนี้เติม d เพราะว่ามันเป็น past tense นะคะ เขากล่าวหาคุณผู้หญิงคนนั้น of killing his wife ว่าฆ่าภรรยาเขานะคะ killing ตรงนี้ก็คือเป็น gerund เหมือนกันนะคะ My hobby swimming is good for my health. My hobby swimming is good for my health. ตรงนี้ gerund ก็คือคำว่า swimming นะคะ อันนี้ถือเป็นนามซ้อนให้ทราบว่า hobby ของฉันคืองานอดิเรกของฉันเนี่ยคืออะไรก็คือ swimming นะคะ It's good for my health ดีสำหรับสุขภาพของฉันนะคะ ทีนี้พอนำ gerund มารวมกับคำอื่นเนี่ยจนกลายเป็นกลุ่มคำนะคะ เราก็จะเรียกว่า gerund phrase gerund phrase นะคะ คือวลีที่เป็น gerund เช่น sleeping in a clean bedroom. Sleeping in a clean bedroom นะคะ การได้นอนในห้องนอนที่สะอาดสะอาด อย่างนี้เป็นกลุ่มคำเป็นวลีใช่ไหมคะ ที่เราเรียกว่า gerund phrase หรือ studying in the afternoon. Studying in the afternoon การเรียนในตอนบ่าย ก็คือยังคงนำคำ gerund นั้นมาทำหน้าที่เป็นประธานอยู่ แล้วก็ส่วนที่ขยายออกไปก็ยังคงเป็นประธานเหมือนกันนะคะ เป็นประธานก็ได้ หรือเป็นกรรมของประโยคก็ได้ เช่น อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่า sleeping in a clean bedroom เนี่ยนะคะ เราเอามาทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคก็จะเป็น Sleeping in a clean bedroom makes me sleep deep. Sleeping in a clean bedroom makes me sleep deep. คือการได้นอนในห้องนอนที่สะอาดนั้นทำให้ฉันหลับได้อย่างสบาย หลับอุตุนะคะ Sleep deep ก็คือหลับลึก เราก็จะไม่แปลงั้นนะคะ หลับลึกนี่ฟังดูแล้วไงไม่ทราบ บอกหลับอุตุไปเลยนะคะ หรือ students don't like studying in the afternoon. Students don't like studying in the afternoon ที่เราใช้วลี studying in the afternoon เมื่อกี้อันนี้เอามาทำเป็น กรรมของประโยคนะคะ นักเรียนไม่ชอบไม่ชอบอะไร ไม่ชอบ studying in the afternoon คือไม่ชอบเรียนตอนบ่ายเพราะว่าง่วงนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะทานข้าวกลางวันมาเสร็จใหม่ๆใช่ไหม แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้เรียนในห้องที่มี air conditioner ด้วยนะคะมันก็ยิ่งร้อนก็ยิ่งพานให้หลับได้ง่าย ดูประโยคอื่น ฟังประโยคอื่นนะคะ Working in the media could be fun. Working in the media could be fun. ตรงนี้คือวลี working in the media นะคะ ซึ่งมาทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค ว่าทำงานเกี่ยวกับเรื่องของสื่อเนี่ย could be fun มันสนุกนะ I'd enjoy working in the media ขณะเดียวกันแล้วก็วลีว่า working in the media นี้ไปเป็นกรรมของประโยคได้นะคะ อย่างที่พูดไปแล้วว่า I'd enjoy working in the media ค่ะ I'd enjoy working in the media อีกทีหนึ่งนะคะ ฟังประโยคต่อไปนี้ใหม่ Designing interactive media seems challenging. Designing interactive media seems challenging. ตรงนี้วลีนะคะที่เป็น gerund ก็คือว่า designing interactive media นะคะทำหน้าที่เป็นประธานว่าการออกแบบพวกเครื่องมือสื่อสารเพื่อให้ผู้ใช้กับเครื่องมือนี้ไปด้วยกันได้เนี่ย seem challenging ดูมันท้าทายดีเนาะนะคะทีนี้พอเอามันมาทำเป็นกรรมของประโยคก็ได้เช่นกันนะคะเลยโดยพูดว่า I'm interested in designing interactive media. I'm interested in designing interactive media นะคะคือฉันสนใจในเรื่องของการออกแบบที่ว่านี้นะคะทีนี้นอกจาก
ที่นี่
บทสนทนาเมื่อกี้เนี่ยนะคะสองคนนั้นเขาคุยกันเรื่องการหางานทำเนี่ยนะคะที่คิดจะทำอย่างจริงจังแล้วเนี่ยสำหรับนักศึกษาที่ยังศึกษาไม่จบนะคะหรือนักเรียนที่ยังเรียนไม่จบบางทีเราก็อาจจะหา
สถานีวิทยุศึกษา สำนักงานกศน. กระทรวงศึกษาธิการ
part time ทำได้ part time work นะคะหรือ part time job นี่นะทำได้ในช่วงปิดภาคเรียนฤดูร้อนเพราะว่าช่วงนั้นนี่เราปิดนานมากนะคะ2เดือนครึ่ง2เดือนโดยประมาณเนี้ยนั้นเราก็เรียกตรงนี้ว่า summer job นะคะ summer job ดูซิว่าจะหางานอะไรทำได้บ้างสำหรับช่วงฤดูร้อน ฟังบทสนทนานะคะว่าเพื่อนสองคนนี้มี summer job อะไร
Good news! I found a summer job.
That's great. Anything interesting?
Yes, working at an amusement park. Doesn't that sound fantastic?
Sure, it does.
So, have you found anything?
Nothing yet, but I've got a couple of leads. One is working as an intern for a record company, mostly answering phones. Or I can get a landscaping job again.
Being an intern sounds more interesting than landscaping, and is probably not as hard.
Yeah, but a landscaper earns more money than an intern, and you get a great tan.
คงใช้ gerund phrase อยู่นะคะ คือ Carlos ผู้ชายเนี่ยนะบอกว่าเขาได้งานทำในช่วงฤดูร้อนแล้ว คือ I found a summer job นะ ได้แก่ working at an amusement park. Working at an amusement park คือทำงานที่สวนสนุก แล้วก็ถามจูเลียว่า Doesn't that sound fantastic? Doesn't that sound fantastic? ฟังดูแล้วอัศจรรย์ดีไหม ซึ่งจูเลียก็บอก Sure it does. อัศจรรย์สิ แต่ว่าตัวจูเลียนะยังไม่ได้งานทำ อย่างไรก็ตามเธอก็บอกว่า I've got a couple of leads. I've got a couple of leads. L E A D S L E A D S นะคะ คือมีงานอยู่สองตำแหน่งแล้ว One is working as an intern for a record company, mostly answering phones. One is working as an intern for a record company, mostly answering phones. อันหนึ่งอย่างหนึ่งนะคะ คือ working as an intern ไปทำหน้าที่เป็นพนักงานฝึกหัด for a record company ให้กับบริษัทที่ขายแผ่นเสียง mostly answering phones. Mostly answering phones แต่ส่วนใหญ่ก็คือรับโทรศัพท์นั่นแหละ ส่วนงานอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการทำงานจัดสวนนะคะที่บอกว่า I can get a landscaping job again. I can get a landscaping job again. ตัดต้นไม้ใบหญ้าพวกนี้นะคะ คาร์ลอสก็บอกว่าทำงานเป็น intern นั้นนะนั่นมันน่าสนใจกว่านะ Being an intern sounds more interesting than landscaping and it's probably not as hard. Being an intern sounds more interesting than landscaping and it's probably not as hard. คือน่าสนใจกว่ามันเป็นงานไม่หนักด้วยจูเลียก็บอก Yeah, but a landscaper. Landscaper ตรงนี้ทำหน้าที่เป็นคำนามแล้วนะคะ คือหมายความว่าคนที่ทำงานประเภทนี้ earns more money than an intern. Earns more money than an intern. ได้เงินมากกว่าคนที่จะเป็นพวกผู้ฝึกหัด And you get a great tan. And you get a great tan. ข้อสำคัญคือทำให้ผิวเป็นสีแทนด้วย ซึ่งเป็นเรื่องที่ชาวต่างชาติเขาชอบนะคะ ฝรั่งทั้งหลายชอบมากเลย โดยเฉพาะผู้หญิง แต่สาวบ้านเรานี่ไม่เอาแล้วนะคะ หนีแดดหมดเลย เพราะว่าร้อนทำให้ผิวหนังเสียป่วยได้นะคะ ผิวไหม้อ่ะทีนี้ลองฟังบทสนทนาอีกบทหนึ่งนะคะ ว่าคาร์ลอสจะไปทำอะไรที่สวนสนุก So what will you be doing at the amusement park exactly?
Actually, I have two jobs. First, I'll be working at the place called Children's World. They're about kinds of interesting games and educational activities for your kids. I have to go to the training program for 3 days before I start to find out how everything works.
3 days? Whoa, the equipment must be pretty high tech.
Oh, it is. A lot of computers and interesting things are there. It's just the kind of things that kids love.
Well, it sounds like a perfect job for you. I know how much you love kids. So what's your other job?
<laughs> Well, I'm one of the people who walk around the park greeting people.
Do you mean you have to dress up in the costumes?
Yeah, as a cartoon character. <laughs> Yeah, I know, it sounds silly, but it's a part
You be doing at the amusement park exactly? So what will you be doing at the amusement park exactly? จริงๆ แล้วเธอไปทำอะไรล่ะที่สวนสนุกนั่นน่ะคาลัสก็บอกว่า Actually, I have two jobs. คือเขาต้องทำงานสองอย่างนะคะ First, I'll be working at that place called Children's World. First, I'll be working at that place called Children's World. คือที่แรกไปทำงานที่เรียกว่าโลกของเด็กนะคะ Children's World. There are about kinds of interesting games. There are about kinds of interesting games. คือมีเกมที่น่าสนใจ แล้วก็ and educational activities for young kids. And educational activities for young kids. แล้วก็เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการศึกษาสำหรับเด็กๆนะคะ young kids นะ I have to go to the training program for 3 days before I start to find out how everything works. I have to go to the training program for 3 days before I start to find out how everything works. ตรงนี้หมายความว่าแคลสต้องไปฝึกงานก่อน คือไปฝึกการใช้เครื่องนะคะ 3 วัน before I start to find out how everything works คือต้องดูให้ดีอะอยู่สวนสนุกแล้วก็มีเครื่องเล่นเกมอะไรให้นี่ก็ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าต้องให้ทราบถ่องแท้ว่าเครื่องแต่ละเครื่องใช้ยังไง ไม่งั้นมันจะเป็นอันตรายต่อเด็กๆที่มาเล่น จูเลียตกใจนะคะบอก 3 days 3 วันเลยเหรอว้าว The equipment must be pretty high tech. The equipment must be pretty high tech. มันเครื่องมือพวกนั้น equipment นะคะ must be pretty high tech. Pretty ตรงนี้ก็คือ very อย่างที่เราเคยเรียนไปแล้วนะคะ high tech ก็คือ high technology เนี่ยนะ แต่เราก็พูดเหมือนกับที่เราพูดปัจจุบันเนี่ยนะคะ สั้นๆ high tech คือถ้าทางจะเทคนิคสูง เทคโนโลยีสูงมากนะคะ ถึงต้องอบรมกันทั้ง 3 วัน Carlos บอก Oh, it is a lot of computers are and interesting things are there. Oh, it is ใช่เลย A lot of computers are and interesting things are there. คือมันมีทั้งคอมพิวเตอร์อยู่ด้วย เพราะนั้นก็ต้องรู้ให้ดีนะคะ แล้วก็ต้องรักษาให้ดีด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวเสีย It's just the kind of things the kids love. It's just the kind of things the kids love. คือเป็นสิ่งที่เด็กๆชอบด้วยนะคะ เด็กๆเดี๋ยวนี้ก็ชอบเล่นคอมพิวเตอร์ แล้วก็ยังมีอย่างอื่นที่น่าสนใจอีก Well, it sounds like a perfect job for you. I know how much you love kids.
Well, it sounds like a perfect job for you. I know how much you love kids. จูเลียบอกว่า อืม ใช่ งานนี้เหมาะสำหรับเธอเลยเพราะว่าเธอรักเด็กๆ So what's your other job? แต่ว่าตอนแรกคาร์ลสบอกเขามี two jobs ใช่ไหมคะ เพราะนั้นอีกงานหนึ่งอะไร Well, I'm one of the people who walk around the park greeting people. Well, I'm one of the people who walk around the park greeting people. หน้าที่นี้ก็คือต้องไปเดินรอบๆสวนเนี่ยนะคะ สวนสนุกเนี่ยนะ คอยทักทายผู้คนที่มา Do you mean you have to dress up in the costumes? Do you mean you have to dress up in the costume? Dress up in the costumes คือต้องแต่งชุดอะไรที่เขาจัดให้ด้วยใช่ไหม Yeah, as a cartoon character เหมือนกับตัวการ์ตูนเนี่ยแหละคงนึกออกนะคะ ตัวหมีตัวโดเรมอนอะไรพวกนั้นนะคะ แต่งแบบนั้นแหละ แล้วเขาก็หัวเราะบอก I know, I know, it sounds silly. ฟังดูมันไร้สาระนะ But it's part of the job. But it's part of the job. แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของงานก็ต้องทำนะคะ แต่จริงๆ น่าจะสนุกมากกว่านะคะ นั้นก็ไม่ต้องห่วงใยทำงานพาร์ทไทม์อะไรได้ทำไปเลยนะคะ วันนี้ลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา สำนักงานกศน กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์